มีสีชมพูหรือเปล่า
มีมั้ง
อ่ะ เมื่อก่อนอ่ะสี มีเหลืองทั้งหมดเลยอ่ะ แล้วก็มีเหลืองกับส้มไม่มีชมพูเลย
รู้สึกยังไม่ตื่น
ทำไมอ่ะ ต้องใช้ต้องใช้อะไรหรือเปล่า อี เห็นว่าเนี้ยสีชมพูเยอะ มิว มิวเกือบตกรอบแล้ว
บังกัน
มิวเกือบตกรอบ คาดว่าเขาจะรับได้ไหม ไม่ได้
ได้ได้พี่ว่าได้พี่ว่าได้ค่ะ
ให้เท่าไหร่
บาท ยี่สิบ สิบบาท
สิบบาทเหรอ
บาท
ได้เท่าไหร่อ่ะ
สิบบาท
เนี่ย ว่าไม่ได้อ่ะ
เอ้า
ใช้มือรับยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวว่าจะใช้ปากเลยใช่ไหม
ไม่ต้องปากเลยมือยังรับไม่ได้เลย
เออสีส้มแล้วไม่ได้เปลืองเอ้ยเอาสีส้มมาโยนดีกว่า เออใช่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 
พอดีเข้าปาก
โกรธอ่ะ เอาหกรับดีกว่า
โอ้โห
เกลือเกลือไป พูดอีกละดีใจอ่ะวันเนี้ย
แล้วเดี๋ยวก็รับไม่ได้อีกอะ
สิ่งเยอะเลยก็รับไม่ได้
อย่าแอนอย่าแอน
อะไรแอม พูดอะไรแอม
โอ้โหหลายสีเลย
คืออะไรไม่เข้าใจ ไม่ระวังรถระวังรถระวังรถ
ระวังรถบวกพี่ยับไหม ต้องมี skill สูง
ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้
โยนไปหาหลังว่ะ
ทำไมก็บอกว่ามันไกลเขาก็ต้องโยนไกลไง ฮะ หนูเก่งมาก เอาสีเหลืองให้ ใครเอาบ้าง
ตัวเองไม่กิน วันนี้ได้กินขนมด้วย
เอาสีเหลืองอีกแล้ว
ไม่ไม่เหมือน
แจกเมนทอส สีส้มสีส้มอ่ะ สีชมพูหมดอีกแล้ว สีชมพูหมดอีกแล้ว
อะไรนะ
แอดให้ ใครเอา อะไรเนี่ยวันอะไรเนี่ย
เอาใจ
วันศุกร์รู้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  เย้สีชมพูแล้วนี่เขากินหมดทั้งหมดเลยอะ
ซุปเปอร์ไซย่าหนัก
ใครถ่ายรูปเปล่า
รู้ซุปเปอร์ไซย่า
มาเลย อะไรเหรอ
รู้ซุปเปอร์ไซย่าหนักมาก
ต้องมีอะไรแน่เลยแกงนั้นอ่ะ มาลงมาถ่ายรูปกัน
โอ้โอ้
พี่จอย
มาเร็ว ใครถ่ายรูปบ้าง
อะไร
ถ่ายรูปเปล่าพี่ขวัญมาแล้ว
หายแล้ว
ไม่ต้องกลัวแล้วพี่ขวัญจุดเนี้ยเรา
ไม่พี่ขวัญอยู่นั่นแหละ
ไม่เจอพี่ขวัญนานมากเลยอ่ะ นานปะนานนะ
เมื่อวันซืนเพิ่งเจอเอง
วันซืนไม่เจอ
ไม่นานเออ ความจำเสื่อมแล้วเนี่ย
นี่วันศุกร์นะถือว่านานสำหรับเรานะ
เอาเถอะ เอาเถอะเอาเถอะ
เล่น มันเป็นกลวิธีใช่ไหม กลยุทธ์ทำให้พี่ขวัญโดนแบน
มันโล่งๆรู้สึกแปลก
ถ่ายรูปไหมเรามา พี่จอยถ่ายรูปไหม
ๆชื่อถ่ายรูปปะเดี๋ยวรอแนน
สวัสดีพี่แนท วันนี้วันเกิดเหรอ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้มีความสุขมากนะครับ มาหาเขาด้วยนะ เข้าใจไหม บ๊ายบายมีความสุขมากนะ จุ๊บ แล้วก็พี่เมย์เหรอ
ทำไมต้องจุบกลับทำไมต้องจุบกลับกันวะ
สวัสดีพี่เมย์อมยิ้ม เราไม่ได้เจอกันเลย
เสียงรอบตัวเสียงจุบกลับรอบตัว
ทำอะไรอยู่ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิด ขอให้พี่เมย์มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เนี่ยกูโดนล้อเลยเนี่ย
บ๊ายบาย จุ๊จุ๊ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้มีความสุขมากนะแล้วเจอกันพี่โจโบ
ง่วง
เออแล้ววันนี้คุยเรื่องไอ้นั่นยังหวาน
ไม่เจอเจ้าหน้าที่
กลับเมื่อไหร่อ่ะ ใช่
มีใครอยากเป็นเซลฟี่ไหม
ดูชื่อไปดิจะไปเอากระเป๋ามา
เป็นเป็นอะไรหรือเปล่า เราไม่ได้ไป
อ่า เดี๋ยวมาแล้วมาเจอ ครับผม ขอโทษนะ
ไปป่ะไปดิ
ถ่ายรูปเปล่า
ไม่มีใครเปิด
เนี่ยเปิดเลยรถชี่เปิด
ไม่
คนถอดหมวกเธอไม่รู้เหรอ
เอาอีกแล้วเมื่อวาน
ทำอะไรอยู่ <laughs> สวัสดีพายทำอะไรอยู่กำลังสนุกอยู่ใช่ไหมโปรเจกต์ที่มหาลัยแบะสมน้ำหน้า ก็ขอให้ตั้งใจทำงานสู้ๆนะ มันต้องทำมันก็ต้องทำเนาะบาย
มาต่อ จะทันไหมอ่ะ
จ๋า คะ อิงเป็นไงบ้างอะ
ก็โอเคอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นมาดูเอมเล่นลีลาศอ่ะ
วันที่สองเหรอ
สองวันเลย
อ๋อไม่เจอกันนานคิดถึงเขาไหม เขาคิดถึงอิงนะเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า คิดถึงเขาไหมทำอะไรอยู่ เขาต้องไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บๆเจอกันวันลีลาหน้า โคตรเนียนอ่ะ
อะไร
ยืนตรงนี้ไว้แล้วก็
น่ะ ไม่ถ่ายแล้วเหรอ
โทรศัพท์ใครเนี่ย
ไม่ถ่ายแล้วเหรอ
จะเอาอะไรพี่ขวัญ มาเลย จ๋า
พี่หงมาถ่ายรูป